สวัสดีครับหนึ่งวินัยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับแอมป์ จากอิตาลีนะฮะก็ยี่ห้อว่า Brunetti ก็หลายคนอาจจะเคยได้ยินแอมป์ยี่ห้อนี้กันมาบ้างแล้ว แต่ อาจจะไม่เคยรู้ detail วันนี้เราจะทำความรู้จักกับมันกัน ตัวนี้เป็นชื่อรุ่นว่า Maranello นะฮะเป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งในอิตาลีก็ตัวนี้เป็น combo amp นะครับขนาด 12 นิ้วดอกเดียวนะครับ 20 วัตต์ Class A นะฮะ2 Channel ภาค Clean ภาค Overdrive นะครับแยกขาดจากกันเลยก็คือภาค Clean ก็จะมี Bass Middle Treble Control นะครับแล้วก็ Volume ดังเบา ภาค Drive ก็จะมี Gain Middle Bass Middle Treble แล้วก็ Volume แยกจากกันนะครับมีสวิตช์ปรับ เปลี่ยน Channel ด้านหน้า แล้วก็สามารถใช้ Foot Switch ของมันได้ในการเปลี่ยน Channel ได้ด้วยนะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีเป็น Presence รวมของทั้ง2 Channel อยู่ด้านหลัง สามารถปรับโฟกัสความคมชัด อยากให้มัน สว่างหรือว่าอยากให้มันทึบหมุนข้างหลังได้นะครับ แล้วก็ยังมี speaker out นะครับ16 โอห์มเอาไว้สามารถจะ ใช้ตัวนี้เหมือนแทนเป็น head amp ได้ในกรณีไปขับกับพวก cabinet ข้างนอก เพื่อเพิ่มความ ดังของเสียง ถ้าเกิดว่าดอกเดียวมันดังไม่พอ แต่จริงๆตัวนี้ก็ ดังมากพอสมควรอยู่แล้วนะฮะด้วยว่ามันเป็น Class A นะครับ หลอด pre ขับด้วย 12 X7 3 หลอดนะฮะ หลอด power ขับด้วย EL 84 2 หลอดนะครับ วันนี้เราใช้Shure SM 57 นะครับ จอดอกเดียว ทีนี้มาลองฟังเสียงจากมันดูนะครับ ก็ให้เสียงที่เรียกได้ว่า warm อุ่น แล้วก็โฟกัสที่ดีทีเดียวนะทีนี้มาลองดูการทำงานของ EQ กันบ้างนะครับ ลองที่เบสสุดดู ก็ให้ response ทางด้าน low end ที่แน่นมากนะฮะเปิดสุดก็ไม่บวมนะครับ เสียงจะหนาใหญ่ ผมปรับกลับไปที่ เหมือนเดิมคราวนี้ดูที่ middle กันบ้างนะฮะ ก็จะเพิ่มความนุ่มของเสียงกลางขึ้นมา อันนี้มาที่ treble ก็เรียกว่าทำย่านของ EQ มาในจุดที่ว่าแม้ว่าจะปิดสุดหรือเปิดสุดเนี่ยก็อยู่ใน range ที่ใช้งานคือไม่ทำมา ให้มันแบบเขาเรียกว่าเลอะเทอะที่บางเหมือนบางยี่ห้อที่แบบเปิดไปก็แหลมมาก เปิดเบสมากก็ทุ้มจนบวมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือสามารถจะใช้งานมันได้เต็มที่ใน range ของ EQ ของมันนะครับ โอเค ทีนี้มาดูที่ภาค Overdrive กันบ้างนะฮะ gain สักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ช่วงกลาง จะสังเกตว่าผมไม่ได้เปิดแอมดังมากนะฮะ จะอยู่ที่ประมาณสัก9โมงนะครับ ก็คือเบอร์ 2ของเขาเอง ซึ่งจริงณตรงที่ผมนั่งเนี่ยมันดังมากเลยนะ คันเร่งขึ้นไป คือเปิดดังมากขึ้นพลังก็จะมากขึ้น เพียงแต่ว่า จะไม่มีอาการวูบวาบของ volume ให้ได้ยิน แม้ว่าเปิดมาจนดังมากแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราหมุนนิดนึงเอ้ยจะแบบ โอ้โหเสียงสะดุ้งขึ้นมาจะไม่มีกับ Brunetti นะฮะซึ่งตรงนี้ถือว่าทำมาได้น่าประทับใจ ลองเพิ่ม gain ขึ้นไปหน่อย ก็เลยนะว่ามี gain มาให้พอเพียงทีเดียวนะฮะ มันจีนิดหน่อยเพราะว่าปิกอัพตัวนี้มันจะเป็น single coil เป็น True Single Coil ฉะนั้นมันก็จะมีอาการ hum ตามปกติของมันอยู่แล้ว ก็ตอบสนอง dynamic ยอดเยี่ยม นะครับคราวนี้มาลองดู EQ ของภาค Drive กันบ้าง จะสังเกตว่ามันอึบขึ้นแต่ว่าไม่บวมนะฮะไม่บวม คือมันทำมาใน range ที่ใช้การคือถ้ามากกว่านี้มันก็จะเริ่มแตะเพดานเรื่องของคำว่ามัน peak คือมันบวมนิดนึงนะฮะงั้นลอง cut เบสต่อ cut ก็ยัง cut อยู่ใน range ที่สามารถใช้การได้ เสียงกลางนะครับ เพิ่มความนวลนะฮะ ก็ EQ ให้ผลที่น่าประทับใจมากนะครับทีนี้ผมลืมไปอันหนึ่งคือ presence ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวลองมาจากปิดก่อน ก็เรียกว่าขยาย การใช้งานให้กว้างขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ ก็ เป็นแนวที่น่าประทับใจก็ทดลองที่ตัวคุณเองสวัสดีครับผม